สำหรับเครื่องยนต์ สองจุดสอง Ddi นะครับต้องบอกว่ามันไม่ใช่การขยายกระบอกสูบของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับมันเป็นการเปลี่ยนบล็อกเครื่องยนต์เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสื้อสูบลูกสูบ ฝาสูบก้านสูบเพลาข้อเหวี่ยงต่างๆเนี่ยถูกเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็ เรื่องความประหยัดที่ประหยัดกว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ถึง สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อันนี้น่าสนใจมากเพราะมันประหยัดถึงขนาด สอง หลักทีเดียวนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาทดลองขับเครื่องยนต์ตัวใหม่ของทาง Isuzu นะครับกับเครื่องยนต์ สองจุดสอง Ddi MAXFORCE นะครับซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยจะเข้ามาเสริมลายนะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยทาง Isuzu เนี่ยก็จะมีเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Ddi นะครับแล้วก็ สามจุดศูนย์ Ddi นะครับตอนนี้ก็มี สองจุดสอง เข้ามาเสริมลายนะเพราะว่า หนึ่งจุดเก้า อย่างที่เรารู้นะครับก็ค่อนข้างเป็นเครื่องยนต์ที่เน้นความประหยัดแต่ความแรงนั้นค่อนข้างที่จะแบบไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะถ้ากับรถกระบะเปล่าๆเนี่ยพอไหวแต่ถ้ามีน้ำหนักบรรทุกรวมถึง มิว-เอ็กซ์ ด้วยเนี่ยบอกเลยครับเวลาขับต่างจังหวัดเร่งแซงเนี่ยมีหืดเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะขยับขึ้นเป็นตัว สามจุดศูนย์ ราคาก็ค่อนข้างสูงไปเขาได้เอาตัว สองจุดสอง Ddi เข้ามาเสริมลายนะครับก็วันนี้เราจะมาลองขับกันนะฮะว่าเครื่องยนต์ สองจุดสอง Ddi ก็เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่มีการเปลี่ยนวัสดุภายในทั้งใหม่หมดนะครับมีการจูนกล่อง อี ซี เอ็ม ใหม่นะครับมีการเปลี่ยนหัวฉีดใหม่นะครับ วันนี้เราจะมาลองขับกันในสนามช้าง International Circuit นะครับก็จะได้รู้กันไปว่าจากตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับที่มีแรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับมาเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะฮะที่ขยับแรงม้าเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้ากับแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตรวันนี้เราจะได้ลองกันครับว่ามันจะแรงขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็ ประหยัดขึ้นขนาดไหนแต่ความประหยัดเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ลองนะเพราะวันนี้เราขับในสนามแข่งนะฮะก็จะได้รู้กันเรื่องของอัตราเร่งนะครับแล้วก็ feeling ของการขับว่าเป็นยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปลองขับกันเราไปดูกันก่อนครับว่าเครื่องยนต์ตัวนี้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้างครับ เอาละครับเรามาดูกันว่าเจ้าเครื่องยนต์ สองจุดสอง Ddi MAXFORCE ตัวนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้างนะครับเดี๋ยวผมลองไล่รายละเอียดให้ฟังว่ามีอะไรกันบ้างครับ สำหรับเครื่องยนต์ สองจุดสอง Ddi นะครับต้องบอกว่ามันไม่ใช่การขยายกระบอกสูบของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับมันเป็นการเปลี่ยนบล็อกเครื่องยนต์เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสื้อสูบลูกสูบ ฝาสูบก้านสูบเพลาข้อเหวี่ยงต่างๆเนี่ยถูกเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็จากที่หลายคนบอกว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ในเพจเขาบอกว่าเป็นการเอาเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า มาขยาย กระบอกสูบให้มันเป็น สองจุดสอง แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากดูเรื่องของเอ่อช่วงชักต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่เลยนะฮะเพราะว่าช่วงชักเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจากเดิมมากเลยทีเดียวจากเดิมเนี่ยช่วงชักอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดสี่ มิลลิเมตรนะครับแต่ตัวใหม่เนี่ยช่วงชักเนี่ย ยาวไปถึง หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงชักที่ยาวมากเพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่เลยนะครับ ซึ่งนอกจากสิ่งต่างๆภายในที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ผมอยากจะบอกว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแค่เครื่องยนต์นะฮะเพราะว่าตัวระบบหัวฉีดเชื้อเพลิงเนี่ยมีการเปลี่ยนใหม่เป็นแรงดันสูงถึง สองร้อยห้าสิบ เมกะปาสคาลนะซึ่งมันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพของการฉีดจ่ายน้ำมันนะครับให้การเผาไหม้ที่ดีขึ้น ซึ่งนอกจากจะให้เรื่องของสมรรถนะการขับขี่ที่ดีขึ้นแล้ว ยังส่งผลถึงความประหยัดน้ำมันด้วยนะครับอ่ะ นอกจากตัว หัวฉีดแล้วในตัวของเทอร์โบนะครับเขามีการปรับเทอร์โบใหม่ให้มันมีครีบที่ใหญ่มากขึ้น เพื่อที่จะสามารถอัดอากาศได้สูงขึ้นทำให้เครื่องยนต์ตอบสนองได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับตัวเสื้อสูบนะฮะตัวนี้เนี่ยมีการ เสริมความแกร่งพิเศษเข้าไปนะครับ เพราะว่าเขาต้องการให้มันมีความทนทานมากยิ่งขึ้นนะเป็น Extreme Stretch ก็อย่างที่บอกเลยครับว่ามันจะทนทานมากกว่าเครื่องยนต์ตัวเดิมอย่าง หนึ่งจุดเก้า นะครับ สำหรับระบบหล่อลื่นอันนี้สำคัญมากนะเพราะว่าตัวเครื่องยนต์ที่มันมีพละกำลังที่มากขึ้นเนี่ย ตัวของความร้อนก็จะสูงขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ตัว สองจุดสอง เนี่ยก็จะมีการ ออกแบบระบบหล่อลื่นให้มันเป็นแบบ High Flow นะครับซึ่งก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการหล่อลื่นและก็สร้างความทนทานให้กับเครื่องยนต์ด้วยครับ อ่ะสำหรับตัว เปลือกนอกมีการเพิ่มประสิทธิภาพไปแล้วคราวนี้ตัวลูกสูบก็มีการ เพิ่ม สารที่เป็นเรียกว่าสารลดแรงเสียดทานนะครับหรือว่า Ultra Low Friction นะครับซึ่งแน่นอนเพื่อมัน friction ต่ำเนี่ยมันก็ทำให้การเดินทางของลูกสูบในกระบอกสูบเนี่ยสามารถทำงานได้อย่าง ราบรื่นแล้วก็ ช่วยในเรื่องของความประหยัดแล้วก็สร้าง สมรรถนะการขับขี่ที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะเรื่องเครื่องยนต์ไปแล้วคราวนี้เรามาดูเรื่องของเกียร์บ้างสำหรับเกียร์ของเครื่องยนต์ สองจุดสอง Ddi MAXFORCE เนี่ยครับ ปรับจากเดิมนะที่ หนึ่งจุดเก้า เป็นแบบ หก สปีด มาเป็นอัตโนมัติ แปด สปีดนะครับซึ่ง ให้อัตราทดที่กว้างขึ้นนะครับโดยจะมีเกียร์โอเวอร์ไดรฟ์ถึง สอง ตำแหน่งอ่าการให้อัตราทดที่กว้างขึ้นเนี่ยก็จะให้การออกตัวที่ดียิ่งขึ้นแล้วก็ให้อัตราเร่งที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับส่วน แปด สปีดที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นโอเวอร์ไดรฟ์นะครับในส่วนของเกียร์ เจ็ด แล้วก็เกียร์ แปด ก็จะเป็นโอเวอร์ไดรฟ์สองตำแหน่งซึ่งก็จะช่วยให้ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับในส่วนของเกียร์ธรรมดาตัวนี้ก็มีเกียร์ธรรมดาหกสปีดด้วยนะซึ่งเป็นเกียร์ตัวใหม่นะครับเขามีการจัดเรียงเรื่องของอัตราทดใหม่นะครับซึ่งให้แรงบิดส่งไปที่ล้อสูงขึ้นในทุกเกียร์นะครับก็ให้การออกตัวที่แรงขึ้นให้กำลังฉุดลากที่สูงขึ้นและที่สำคัญไม่ลืมเรื่องของการประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยเมื่อมีการเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์อัตราทดเฟืองท้ายนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือสมองกลนี่ต้องบอกเลยว่าตัวเครื่องยนต์ สองจุดสอง Ddi นี้มีการ ปรับ อี ซี เอ็ม ใหม่นะแบบ Multi Core ซึ่งแน่นอนมันก็จะทำงานที่ตอบสนองได้ไวขึ้นนะครับ เอาละครับข้อมูลทั้งหมดผมก็ให้ไปแล้วนะคราวนี้เหลืออย่างเดียวไปทดลองขับกันวันนี้เราไปขับกันที่สนามช้างนะผมจะลองทั้งตัว มิว-เอ็กซ์ แล้วก็ตัวกระบะนะฮะของตัว D-Max มาดูกันว่าเครื่องยนต์ สองจุดสอง จะดีอย่างที่เขาโม้ไว้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปลองกันครับ เดี๋ยวเราไปลองกันครับ Ddi สองจุดสอง เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะลองศูนย์ถึงร้อยก่อนเลยนะครับว่า ตัวเครื่องยนต์ สองจุดสอง Ddi นะครับ อยู่ใน ร่างกระบะแล้ว ศูนย์ถึงร้อยจะเป็นยังไงนะครับ พร้อมแล้วเราอยู่ที่จุดหยุดนิ่งกันครับ พร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยครับ สิบสามจุดสองห้านะครับ ศูนย์ถึงร้อย มี Paddle Shift ให้ด้วยนะ เกียร์เป็นแปด speed feeling ของเครื่องยนต์ ดีกว่า หนึ่งจุดเก้า นะครับ รู้สึกได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้แรงหวือหวาอะไรมากนักนะสำหรับใครที่รู้สึกว่า ชอบความแรงผมว่า ก็ต้องหันไป พบกับตัวเครื่องยนต์ สามพัน นะครับ ตัวนี้เนี่ยตัว หัวฉีดที่เขาเปลี่ยนมาเป็นหัวฉีดใหม่ สองร้อยห้าสิบ เมกะปาสคาลนะครับ นอกจากหัวฉีดที่เปลี่ยนแล้วเนี่ย เขายังเปลี่ยนตัว ปั๊ม เชื้อเพลิงนะครับไปใช้ตัวของเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ Ddi ด้วยนะ ก็ให้การปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปในหัวฉีด ซึ่งสามารถทำให้อัดออกมาเป็นฝอยได้มากขึ้น ก็ช่วยในเรื่องของการเผาไหม้ได้ดีขึ้น นะครับก็ให้ประสิทธิภาพ ของ อัตราเร่งรวมถึงอัตราการประหยัดที่ดีขึ้นด้วยนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับ feeling ของเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ แรง ชัดเจนอะไรมากนักนะครับ ก็ เป็น ขุมกำลังที่ เป็นทางเลือกที่เพิ่มขึ้นจากตัว หนึ่งจุดเก้า ที่ต้องบอกว่า เอาจริงๆ หนึ่งจุดเก้า มันมันมันเหนื่อยจริงๆสำหรับการขับ ส่วนเกียร์แปด speed อันนี้ผม ค่อนข้างชื่นชอบเลยนะ เพราะว่าการต่อ ของแต่ละเกียร์เนี่ย ค่อนข้างให้ torque ที่ดีนะครับ ด้วยช่วงที่มันกว้างขึ้นนะครับ การออกตัวช่วงแรกเนี่ย รู้สึกว่ามันค่อนข้าง active กว่าตัว หนึ่งจุดเก้า พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แถมมีตัว Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับ ก็ นอกจากเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่แล้วก็ยังได้เรื่องความสนุกที่เพิ่มเข้ามามากขึ้นด้วยนะครับ ก็เป็นในส่วนของ ระบบเกียร์ automatic แปด speed นะครับ ไหนๆก็ได้มาขับในสนามแล้วนะครับ ก็มาจับความรู้สึก feeling ของช่วงล่างกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัว Hi-lander เนอะขับสองนะครับ ยกสูง Feeling นุ่มนวลดีครับนะฮะแต่ก็รู้สึกว่ามีอาการย้วยๆนิดๆนะครับของช่วงล่างซึ่งก็เป็นธรรมดานะครับสำหรับรถสไตล์นี้นะฮะ ช่วงล่าง ไม่ได้รู้สึกแข็งกระด้างมากนักนะก็เป็นสไตล์กระบะสำหรับการใช้งาน ทั่วๆไปนะครับเป็น feel ที่สำหรับใครที่ใช้งานในชีวิตประจำวันผมว่าตอบโจทย์ครับ นะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างนุ่มนวลส่วนถ้าเอาไปบรรทุกเนี่ย อันนี้ก็อาจจะรู้สึกว่า อาจจะแอดได้สักนิดนึงนะสำหรับเวลาพอบรรทุกแล้วเนี่ยมันอาจจะรู้สึกย้วยได้นะครับอันนี้ก็เป็น feeling ของ ตัว ช่วงล่างที่ผมได้สัมผัสกับตัว D-Max ตัว Hi-lander นะครับ อ่ะ จบรอบสำหรับตัว D-Max แล้วเดี๋ยวเราไปลองตัว มิว-X กันดีกว่า เอาครับตอนนี้เรามานั่งอยู่ ใน ตัว มิว-X ใหม่แล้ว นะครับ ผมจะลองศูนย์ถึงร้อยก่อนเหมือนเดิม นะครับ เราเข้าไปที่ตัวเกียร์ D ธรรมดาเนาะไม่ได้ใช้ Tiptronic อะไรนะครับ feeling พวงมาลัยนุ่มนวลดีฮะสำหรับ มิว-X นะครับผมก็เพิ่งได้ลองขับหลังจากที่เปิดตัวมาสักพักแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองศูนย์ถึงร้อยกันก่อนเลย นะครับเมื่อกี้ตัว D-Max เนี่ยอยู่ประมาณ สิบสาม นะครับ เดี๋ยวมาลอง มิว-X กันไว้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอเคครับพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ ต่อเกียร์ D ครับแปด speed สิบสามจุดสองหนึ่ง นะสำหรับตัว มิว-X นะครับ ผมรู้สึกว่า feeling มันขับดีกว่าตัว D-Max Hi-lander นะ ดูมันเกาะถนนกว่า นะครับ แล้วก็อัตราเร่งเนี่ย เอาจริง feel เหมือนจะดีกว่าตัว D-Max ซะด้วยซ้ำไป เนี่ยอัตราเร่งมันก็ ไม่ได้ ปรูดปาอะไรมากมายนะฮะ แต่บอกเลยว่าดีกว่า หนึ่งจุดเก้า แน่นอน เพราะ หนึ่งจุดเก้า นี่โอ้โห คือสุดๆฮะ พอเป็น สองจุดสอง ก็ดีขึ้นมาหน่อยแต่ผมรู้สึกว่า มันก็ยังไม่ค่อยทันใจเท่าไหร่นะ เอาจริงๆผมก็อยากจะเชียร์ให้ไป สามจุดศูนย์ นะ แต่ว่าถ้าเรื่องของราคาแล้วก็เรื่องของความประหยัดนะฮะ หลายคนอาจจะมองว่าเครื่อง สองจุดสอง เนี่ย เป็นเครื่องใหม่เนาะก็ให้อัตราการประหยัดที่เอาจริงๆมันประหยัดกว่าตัว หนึ่งจุดเก้า ถึง สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ สิบจุดห้า ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แหละอะแต่ก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะสำหรับตัวเลขสองหลักในการประหยัดขึ้นนะครับรวมถึงเรื่องราคาถ้าจะกระโดดไปตัว สามจุดศูนย์ เนี่ย ราคาตัวรถก็ค่อนข้างสูงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว สองจุดสอง เลยจึงเป็นคำตอบที่ผมว่าสำหรับใครที่กำลังเลือกนะไม่ว่าจะเป็นตัว มิว-X หรือว่าจะเป็นตัว D-Max นะครับเครื่อง สองจุดสอง นี่ก็เป็นทางเลือกที่ ถือว่าน่าสนใจนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ขับตัว Isuzu เท่าไหร่นะแต่ว่าตัว มิว-X ที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ย เอาจริง feel แรกที่พอได้ขับเนี่ย มันค่อนข้างโอเคเลย นะครับมัน เบาอย่างแรกคือเบาแหละ อย่างที่สองคือเรื่องของความแม่นยำเนี่ยถือว่าแม่นยำดีทีเดียวนะครับแล้วก็หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้ต้องเปลี่ยนมาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะฮะที่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ย ถ้าเอาไปใส่กับเครื่องยนต์เนี่ยมันช่วยประหยัดน้ำมันด้วยนะอ่าเพราะว่าพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยไม่มีสายพานไป ไปพ่วงกับเครื่องนะฮะทำให้ไม่ไปดึงกำลังเครื่องยนต์ด้วยนะครับก็ทำให้เครื่องยนต์เนี่ยทำงานแบบเต็มประสิทธิภาพโดยที่ไม่ต้องมีภาระของตัวปั๊ม power นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของพวงมาลัยไฟฟ้าที่ช่วยให้รถยุคใหม่ๆเนี่ยสามารถประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นกว่า รถยุคเดิมที่เป็น Rack and Pinion นะครับมีปั๊ม power power อะไรก็ มันก็จะเป็นชุดแรงเครื่องนะครับทำให้รถ ก็จะไม่ประหยัดนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง เรื่องราวของพวงมาลัยที่ไม่น่าเชื่อนะว่ามันก็มีผลกับ ความประหยัดของเครื่องยนต์เหมือนกันนะฮะ เอาละครับหลังจากลองในสนามมาที่เรียบร้อยอันนี้เขามีอีกหนึ่ง station นะครับเป็น station ที่ต้องบอกว่าจริงๆรถสไตล์ปิกอัพหรือว่า พี พี วี ที่เป็น เอส ยู วี เนี่ยมันต้องมีสถานการณ์ที่เอาไว้ลุยบ้างนะครับเขาก็เลยจำลองเนินนี้ขึ้นมาซึ่งเนินเนี้ยมีความ slope หรือว่าความชันสูงถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนบอกว่ามันดูดูไม่เยอะนะแต่เอาจริงๆการขับรถขึ้นเขาไปเที่ยวดอยต่างๆเนี่ย slope ต่างๆเนี่ยอยู่ประมาณสัก สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแม้กระทั่งแบบ ดอยอินทนนท์หรือว่าดอยสุเทพที่ชันๆนะครับก็ slope เนี่ยอยู่ประมาณเท่านั้นเองแต่ว่าเนินเนี่ยจำลองมาถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาลองดูครับว่าเครื่อง สองจุดสอง Ddi จะขึ้น slope นี้เป็นยังไงบ้างครับ มาครับเดี๋ยวเราไปลองขับขึ้นเนินชันกันครับเขาบอกว่า slope สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ประมาณ สิบแปดจุดสองหก องศา Isuzu D-Max สองจุดสอง Ddi MAXFORCE จะขึ้นเนินชันเป็นยังไงเดี๋ยวไปลองครับเกือบลืมบอกไปว่าน้ำหนักด้านหลังเนี่ยมีการบรรทุกอีกหนึ่งตันนะอ่ะไป เรียบร้อยครับเนินชันแค่นี้สบายๆครับ เอาละครับก็ได้ลองขับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว มิว-X หรือว่าตัว D-Max นะครับก็ต้องบอกว่าพละกำลังของตัว สองจุดสอง Ddi นะครับที่เป็นตัว MAXFORCE เนี่ย เอาจริงๆก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแรงกว่า หนึ่งจุดเก้า แบบเห็นได้ชัดเท่าไหร่นะแต่ก็รู้สึกได้ว่ามันมีพละกำลังที่ดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราเร่งช่วงต้นนะครับแต่สิ่งที่ผมชอบก็คือเรื่องของระบบเกียร์นะครับที่เป็นระบบเกียร์ automatic แปด speed นะครับมี Paddle Shift ให้ใช้ด้วยนะแล้วที่สำคัญคือเกียร์เจ็ดกับเกียร์แปดเป็นเอ่อ overdrive ซึ่งวันนี้เราลองขับในสนามช้างนะก็จะใช้แค่เกียร์หนึ่งถึงเกียร์หกนะครับเพราะว่าเจ็ด แปดไม่ได้ใช้เลยนะครับ feeling การขับต้องบอกว่าเครื่องยนต์เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเงียบขึ้นกว่าเดิมนะอ่าแล้วก็เรื่องของการต่อเกียร์ความ smooth ของการเปลี่ยนเกียร์ระหว่างเกียร์ต่อเกียร์เนี่ย smooth มากนะครับอันนี้น่าสนใจนะครับส่วนเรื่องของพละกำลังอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ที่รู้สึกว่า สองจุดสอง เนี่ยมันแรง มากกว่าตัว หนึ่งจุดเก้า สักเท่าไหร่นะเพราะว่าลองขับในสนามแล้วเนี่ยออกตัวรวมถึงความเร็วในช่วงกลางก็ไม่ได้เร็วมากมายแต่ก็ดีกว่า หนึ่งจุดเก้า ต้องบอกงี้ส่วนสำหรับใครที่ยังชอบความแรงนะผมก็อยากจะแนะนำให้ไปตัว สามจุดศูนย์ นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัว สามจุดศูนย์ ราคาตัวรถเนี่ยก็ค่อนข้างแพงกว่านะครับก็ สองจุดสอง นี่ก็เป็นทางเลือกแหละเรื่องความประหยัดที่ประหยัดกว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ถึง สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวอันนี้น่าสนใจมากเพราะมันประหยัดถึงขนาดสองหลักทีเดียวนะครับแล้วก็เรื่องของระบบเกียร์อันนี้ดีนะครับช่วงล่างผมชอบในตัว มิว-X มากเพราะว่าเขาเปลี่ยนมาใช้พวงมาลัยไฟฟ้าแล้วอันนี้เนี่ยพอขึ้นไปขับเนี่ยได้ลองขับในสนามช้างเนี่ยบอกเลยครับว่า feeling พวงมาลัยไฟฟ้าดีมากแล้วก็การเซ็ตช่วงล่างเนี่ยผมยอมรับว่าตัว มิว-X เนี่ยดีกว่าตัวเดิมพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ อ่ะและกับลืมบอกไปนะครับผมญาตปิดท้ายเรื่องนี้แล้วกันกับเรื่องของเทคโนโลยีตอนนี้กระบะนะฮะรถเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยต้องเป็น Euro ไฟว์ แล้วนะฮะทาง Isuzu เครื่องยนต์ สองจุดสอง Ddi MAXFORCE เนี่ยก็มากับ Euro ไฟว์ แล้วนะแล้วก็ไม่ต้องเติม AdBlue ด้วยนะครับก็วิธีการเนี่ยก็คือทางตัวระบบของ อี จี อาร์ เนี่ยเขาก็จะเผาเขม่า auto นะครับไม่ต้องไปกังวลอะไรแต่ถ้าสมมุติว่าเขม่ามันเกิดมากนะตรงนี้เนี่ยเขามีปุ่มกดล้างเขม่าซึ่งมันจะโชว์ที่หน้าจอมาตรวัดนะครับว่าตอนนี้เขม่ามันค่อนข้างเยอะแล้วต้องกดปุ่มล้างมันมันก็จะล้างเขม่าในส่วนของระบบไอเสียไปด้วยซึ่ง ตัว Euro ไฟว์ เนี่ยนะครับถ้าไม่เอาไปจูนอะไรนะขับเดิมๆแบบนี้นะฮะจะไม่มีคราบเขม่าที่เวลาเราเห็นรถกระบะเนาะเวลาควันดำมากๆเนี่ยฝากระบะท้ายจะเป็นคราบดำเลยนะครับอันนี้จะไม่มีแน่นอนถ้าไม่เอาไปจูนนะอันนี้ผมบอกก่อนนะสำหรับสายจูนก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับอ่ะและนี่ก็คือเรื่องราวที่เรามาฝากกันนะครับสำหรับเครื่องยนต์ของ Isuzu ตัวใหม่ สองจุดสอง Ddi MAXFORCE ครับ